เราคือทหารไทย ทหารพระราชา เราคือผู้กล้า ทั้งตัวและหัวใจ ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงคงไว้แม้ตัวตาย พี่น้องไทย ต้องเป็นสุข
สมเด็จพระเทพนะท่านมีห่วงใยอยากมาให้ให้พวกเราครบทุกคน นะเพื่อให้เกิดความกำลังใจและก็ดูแลประเทศชาติเป็นตัวแทน พี่น้องคนไทยทุกคนที่มาไม่ถึงพวกเรานี่แหละหน้าที่พวกเราก็ฝากพวกเราว่าการกระทำต่างๆที่มัน ไม่ถูกต้องเราก็ยอมไม่ได้นะต้องอยู่ให้ได้แล้วก็อยู่ระยะยาว นะก็เป็นกำลังใจให้ในการดูแล อธิปไตยของชาติ ของแผ่นดินไทย ฝากผบร้อยฝากธงชัยช่วย ดู น้องๆทุกคนที่อยู่ในพื้นที่
เราคือทหารไทย ทหารพระราชา เราคือผู้กล้า ทั้งตัวและหัวใจ